เคยมีคนบอกมิวว่า ธรรมชาติคือจุดเริ่มต้นของความสวย เนรมิตความบริสุทธิ์ที่อุดมด้วยแร่ธาตุจากน้ำแร่ธรรมชาติ จุดเริ่มต้นของ Baby Bright Mineral Matte Lip ลิปที่ช่วยดูแลความชุ่มชื่น ให้ริมฝีปากมิวอย่างอ่อนโยน เนรมิตสีสันให้กับใต้ทะเลลึก จากสาหร่ายทะเลสีแดง สู่ Baby Bright Lip and Cheek Matte Tint ลิปที่ช่วยให้ริมฝีปากมิวดูอวบอิ่มและโดดเด่น และธรรมชาติยังเนรมิตความเปล่งประกายทั่วผืนน้ำ ที่มาของ Baby Bright Plankton Lip ที่มีส่วนผสมของแพลงก์ตอนบำรุงริมฝีปากมิวให้ดูสวยเปล่งประกาย ขอบคุณธรรมชาติที่มอบริมฝีปากสวยให้กับมิว Baby Bright Color Lips เติมสีปากพร้อมคุณค่าการบำรุงจากธรรมชาติ